มาเลยนะคะใครมองหาบ้านย่านเคหะร่มเกล้าติดกับบิ๊กซีเคหะร่มเกล้ามาเลยนะคะค่ะเรามีบ้านเหลืออยู่นะคะหลุดจองหลุดจองลูกค้ากู้ไม่ผ่านมาเลยนะหลังนี้ใกล้ ติดกับบิ๊กซีเลยนะคะหน้าหมู่บ้านก็จะมีเซเว่นมีร้านสะดวกซื้อมีตลาดเดินทางไปไหนก็สะดวกสบายทุกอย่างไม่ว่าจะไปรามคำแหงถนนรามคำแหงไม่ว่าจะไปสถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ จะมีรถสะดวกสบายตรงหน้าสวนหกสิบรับส่งไปที่สถานีแอร์พอร์ตลิงก์ตรงสถานีหัวหมากใครที่ทำงานสนามบินสุวรรณภูมิก็ใกล้ใครที่ทำงานเคหะเคหะลาดกระบังเนาะนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังก็ใกล้ฉลองกรุงก็ใกล้เลยนะสำหรับบ้านสองหลังนี้หลุดจองเนื่องจากว่าลูกค้ามีภาระภาระเรื่องผ่อนรถผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตก็เลยเสียเวลาไปเป็นประมาณเกือบสองเดือนเดือนกว่าๆเลยนะสำหรับที่บ้านหลังนี้หลุดจองมายังไงถ้าใครสนใจได้บ้านย่านใกล้ๆกับ ติดกับบิ๊กซีเคหะร่มเกล้าอยู่ใกล้ๆกับตลาดเกรียงไกรใกล้ๆสวนหกสิบเลยนะคะเพื่อนบ้านน่ารักมากนะคะเพื่อนบ้านที่นี่เห็นไหมคะทำเลหน้าบ้านกว้างขวางนะคะ เพื่อนบ้านน่ารักค่ะตรงนี้เพื่อนบ้านน่ารักทุกท่านเลยใจดีทุกท่านนะคะเอื้อเฟื้อกันดูแลกันนะส่วนนี้หมู่บ้านพูนสินธานีหนึ่งนะตรงนี้ เป็นบ้านที่ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าในทำเลแล้วก็ตัวบ้านก็ตกแต่งไว้สวยงามรีโนเวทใหม่นะตรงนี้ดูนะคะลูกค้าตกแต่งใหม่รีโนเวทใหม่เดี๋ยวเราเดินไปชมข้างในกันดีกว่านะอันนี้จะเป็นในโซนของโรงจอดรถนะ โรงจอดรถตัวนี้ก็จะจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันโรงจอดรถของเราก็จะกันความร้อนนะติดแผ่นกันความร้อนให้พร้อมปั๊มน้ำแท้งน้ำให้เรียบร้อยเลยเปลี่ยนใหม่หมดอุปกรณ์หน้าบ้านก็จะจอดรถได้หนึ่งคันประมาณนี้เลยนะคะลูกค้าค่ะใครที่มีรถสองคันก็สามารถที่จะจอดในบ้านได้หนึ่งคันหน้าบ้านได้หนึ่งคันประมาณนี้เพื่อนบ้านน่ารักค่ะที่นี่เพื่อนบ้านน่ารักมากๆนะบอกเลยว่าใจดีคุณป้าคุณน้าคุณอาที่นี่คือเป็นกันเองนะเอื้อเฟื้อกันดูแลกันซึ่งกันและกันนะตรงนี้สามารถที่จะพูดคุยกับเพื่อนบ้านได้เลยนะที่มาที่นี่นะตรงนี้นะคะดูนะว่าอ่าหลุดจองนะบ้านหลังนี้หลุดจองเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยนะตรงนี้นะคะประตูก็จะเป็นประตูเปิดเข้ามาก็เห็นไหมคะหน้าบ้านก็จะติดกระจกบานสไลด์ให้ประมาณนี้ประตูไม้สักนะบ้านหลังนี้ประตูไม้สักหลายพันนะบ้านนี้เพียงแต่ว่าเจ้าของเดิมเนี้ยก็คือเราเห็นว่ายังดีอยู่เราก็ยังคงเก็บไว้แล้วก็ทาเลกเกอร์เงาใหม่ให้ช่างทาเลกเกอร์เงาใหม่นะถ้าซื้อใหม่ก็เกือบเกือบน่าจะ ทุกวันนี้น่าจะหมื่นกว่านะสมัยก่อนเห็นคุณป้าบอกว่าประมาณอ่าห้าหกพันได้นะบานนี้นะคะเราเข้ามาดูข้างในกันเลยนะคะชั้นล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะชั้นล่างของเราชั้นล่างของเราก็จะเห็นไหมคะติดฝ้าติดไฟโคมไฟบวกโคมดาวร้ายฝ้าซ่อนรูปทำฝ้าหลุมให้สวยงามทา ผนังบ้านเป็นสีขาวเพื่อให้บ้านดูโล่งดูโปร่งนะสบายตาดูกว้างขวางห้องโถงรับแขกก็จะประมาณนี้ ปูด้วยกระเบื้อง เอส พี ซี ที่กันปลวกกันน้ำยาวนานถึง ยี่สิบ ปี บริษัทที่ขายวัสดุ เอส พี ซี แจ้งไว้ประมาณนี้นะ นะคะเห็นไหมคะก็จะมีติดบัวโทนสีวินเทจเข้ากันได้ดีกับพื้นตัวพื้นบ้านเลยเห็นไหมคะเดี๋ยวเราเดินไปดูส่วนห้องโถงแล้วเราเข้าไปดูห้องครัวกันนะว่าห้องครัวเขาตกแต่งแบบไหน ไว้ในลักษณะของห้องครัวก็จะเป็นประมาณ ปูกระเบื้องใหม่หมดแล้วก็เคาน์เตอร์ครัวแล้วก็ซิงค์ล้างจานมีฮูดสำหรับดูดควันนะคะเตาแก๊สติดตั้งเตาแก๊สให้เรียบร้อยโคมไฟหนึ่งดวงตรงนี้อุปกรณ์เปลี่ยนใหม่หมดไม่ว่าจะเป็นสุขภัณฑ์หรือว่าเคาน์เตอร์ซิงค์แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำชั้นล่างก็จะประมาณ ไฟดาวไลท์ให้แล้วก็จะมีช่องสำหรับใส่สบู่นะใส่สบู่วางสบู่วางขวดแชมพูวางเราไม่ต้องเจาะเลยให้ผนังของเราเป็นรูตรงนี้ทำให้เรียบร้อยแล้วก็จะมีช่องส่องกระจกนะคะอ่างล้างหน้าซิงค์ล้างหน้าให้ด้วยสุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่หมดค่ะคุณลูกค้านะคะบ้านหลังนี้เราเปลี่ยนให้เรียบร้อยเลยนะคะพื้นใหม่หมดค่ะระบบไฟฟ้าระบบประปาเราจัดการเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะคะตรงนี้นะคุณลูกค้าดูนะคะถ้าซื้อบ้านหลังนี้ตอบโจทย์มากๆเลยคุ้มค่ามากๆเลยนะจากราคาสองล้านห้าหมื่นลดเหลือราคาอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทพร้อมโอนเลยทีเดียวนะสำหรับใครที่อยากได้บ้านย่าน เคหะร่มเกล้านะคะตลาดเกรียงไกรถนนรามคำแหงซอยมิตรทีนเชื่อมเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันเลยทีเดียวนะว่าชั้นสองนี้บันไดจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะ ขึ้นไปจะเป็นสีบันไดก็จะมีราวจับนะคะคุณลูกค้ามีราวจับเดินไปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะไม่ชันนะบันไดหลังนี้จะไม่ชันขึ้นไปก็จะเป็นสีทาสุสีไม้สักสวยงามเลยทีเดียวนะ แล้วก็จะมีไฟ ประมาณโคมไฟอยู่ตรงบันไดส่องสว่างเดินขึ้นไปที่ชั้นสองชั้นสองก็จะเป็น พื้นปูด้วย เอส พี ซี กันปลวกกันน้ำยาวนานถึง ยี่สิบ ปีเช่นกันนะตัวนี้เดินไปนะคะ เดินไปก็จะห้องน้ำอยู่ตรงกลางซ้ายขวาก็จะเป็นห้องนอนตรงนี้นะ ซ้ายขวาเป็นห้องนอนห้องน้ำอยู่ตรงกลาง ห้องน้ำของเราจะมีช่อง service ให้เห็นไหมคะมีช่อง service อุปกรณ์ใหม่หมดนะสุขภัณฑ์ใหม่หมดเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะนะอ่างซิงค์อ่างล้างหน้าเปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่าง มีที่วางแชมพูเหมือนกันนะคะมีที่วางแชมพูวาง อ่าขวด แชมพู จะได้ไม่ต้องเจาะนะคะที่ วางผ้าขนหนูให้เรียบร้อยแล้วเราก็มาดูห้องนอนห้องนอนแรกกัน เห็นไหมคะลักษณะประตูก็เป็นประตูไม้สัก ประตูไม้สักเหมือนกันเลยเห็นไหมคะคุณลูกค้าคะ เนี่ยค่ะพื้น เอส พี ซี กันปลวกกันน้ำยาวนานถึงยี่สิบปีเลยหน้าต่างบานสไลด์พร้อมมุ้งลวดให้อย่างนี้เลยนะเห็นไหมคะ ห้องนอนห้องนอนห้องนอนแรกจะอยู่ด้านหน้าติดกับโรงจอดรถห้องนอนนี้กว้างพอสมควรนะน่าจะ ยี่สิบ ยี่สิบตารางเมตรได้นะห้องนอนห้องนี้ วางเตียงได้ประมาณหกฟุตได้นะคะห้องนอนนี้แล้วก็พร้อมตู้เสื้อผ้าได้เลยมีปลั๊กไฟให้สองมุมนะคะพร้อมกับไฟ โคมไฟตรงกลางนะส่องสว่าง ตรงนี้เราเดินไปดูห้องนอนที่สองกันห้องนอนที่สองของเราจะอยู่ด้านหลัง บ้านหลังนี้จะติดกับ terrace ห้องนอนที่สองจะมี terrace ด้านหลังมีระเบียงด้านหลังนะ นะคะห้องนอนที่สองก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะมีไฟ ส่องสว่างให้เรา เห็นไหมคะคุณลูกค้าพื้น เอส พี ซี กันปลวกกันน้ำยี่สิบปีฝีมือการติดพื้นจะเนี้ยบนะคะ เป็น ทีมงานช่างของโครงการบ้านจัดสรรเลยทีเดียวทีมงานนี้ที่มาติดพื้น เอส พี ซี ของเรานะคะตัวนี้นะ จะมีระเบียงจะมีระเบียงอยู่ด้านหลังห้องนอนห้องนี้บ้านหลังนี้ใครที่ได้บ้านหลังนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทพร้อมโอนนะตรงนี้ราคานี้ในย่านนี้หาไม่มีแล้วโครงการมือหนึ่งที่อยู่หน้าด้าหมู่บ้านนี้จะขายอยู่ที่สามล้านกว่านะคะคุณลูกค้าขาแต่ของเราไม่ขายเราขายในราคาหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะมีเหล็กดัดให้พร้อมด้านหลังนะตรงนี้ประตูไม้สักเหมือนกันเลยนะคะของเราประตูไม้สักแค่บ้านหลังนี้ประตูไม้สักก็คุ้มค่าแล้วค่ะคุณลูกค้าขาเห็นไหมคะ มีระเบียงด้วยนะคะ ระเบียงใหญ่โตนะคะมโหฬารเลยสามารถที่จะทำลานซักล้างได้จุๆหรือจะนั่งพักผ่อนชิลๆนั่งทำเป็นโต๊ะอาหารหรือว่าทำเป็นครัวชั้นสองส่วนตัวยังได้เลยนะคะคุณลูกค้าคะเห็นไหมคะ เห็นไหมหลังคาเราหลังคาสูงโปร่งโล่งเบาสบายมากๆเลยสูงโปร่งโล่งนั่งลมเย็นมากเลยนะคะคุณลูกค้าคะลมเย็นมากๆเลยบ้านหลังนี้สำหรับบ้านหลังนี้มีระเบียงเห็นไหมคะ ระเบียงระเบียงมีรางน้ำฝนให้อย่างดีเลยสำหรับรางน้ำฝนเห็นไหมคะ รางน้ำฝนรางน้ำฝนของเราเห็นไหม เพื่อนบ้านน่ารักมากๆเลยนะสำหรับบ้านหลังนี้โซนนี้เหลืออยู่แค่นี้นะคะสองหลังสุดท้ายแล้วค่ะหลุดจองค่ะจากห้าหลังนะคะ จากห้าหลังเหลือสองหลังหลุดจองเนื่องจากลูกค้ากู้ไม่ผ่านนะคะ ท่านใดที่สนใจ ทักเข้ามาเลยรัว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 เลยค่ะนี่ไฟบันไดนะคะ ไฟบันไดของเราส่องสว่างลงมา เราเดินลงไปดูนะคะตรงนี้นะ นะคะคุณลูกค้าคะใครสนใจทักแชทมาได้เลยนะทักแชทมาด้านล่างได้เลยมีลิงก์นะคะมีช่องทางการติดต่อที่โปรไฟล์ที่ลิงก์นะสามารถที่จะกดทัก ถามได้เลยใครที่เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น ที่ไม่มีภาระ ไม่มีภาระผ่อนใดๆทางสิ้นผ่อนบ้านผ่อนรถสามารถที่จะทักเข้ามาแล้วให้ทางบริษัทเราจัดการทำเรื่องขอกู้ได้เลยนะคะคุณลูกค้าขานะคะนะใครที่สนใจทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ